สวัสดีครับอยู่กับผมไอโชวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ค่อนข้างเก่าแก่อีกหนึ่งเกมเลยนะแต่ก่อนจะไปดูกูขอบอกไว้ก่อนเลยกูเล่นเกมนี้กากเหี้ยเหี้ยเลยอย่าดูเลยเออ <laughs> ขอโทษจริงๆแต่กูได้แค่นี้แหละเอาล่ะเข้าเกมกันเลยถ้าหากคิดว่าดูไหวอะนะ กูเล่นไม่เป็นเพื่อนกูเล่นไม่เป็นเพื่อนอย่าด่ากูเพื่อน เชื่อมีความสุขว่าได้กลับมาเล่นเกมเหี้ยนี่อีกครั้งถึงแม้กูจะเล่นไม่เป็นก็เหอะเพราะไอ้เรียนออนไลน์เนี่ยกูมาเล่นเกมเนี่ยแม่งอย่างโหด มีคนเคยสอนผมไว้ว่าเราต้องกดพูดคุยตลอดเวลาใช่ไหมเขาสอนกูกูก็ต้องทำ โอ้ยโอ้ยไม่ได้ซ้อมตั้งนานแล้วเอ้ย อ่ะเอ้ยโทษไอ้เหี้ยมันทำไงวะขอรีเดตลาดไม่เป็นอ่ะ กด space ปะspace space โอเคโอเคกูจำได้อยู่กูจำได้อยู่เอ้าเพื่อนร่วงไปแล้วทำไงเพื่อน นักจิตวิทยาเย็นเคโคตรเท่เลยว่ะนักจิตวิทยาโยฮันเนอร์ปล่อยให้เป็นหน้าที่กูเองไปมึงไปช่วยเพื่อนไป โอเค ลากเพื่อนมึงมาแล้วนักจิตวิทยาโยฮันมึงไปหลอกไอ้นั่นดิโยฮันครับมึงไปหลอกมันดิช่วยทีมมาแล้วกล้าหาญบวก30ออร่าเจ้าแม่งบวกออร่านี่มันเท่จริงๆเลยอ่ะเฮ้ยน้องบ่าวเออยังไม่กดไลค์อีกเออไปกดไปไปกดขอให้สมหวังในรักนะจ๊ะ เอ้ยร่วงกันหมดเลยเออเอาไอ้เหี้ยนักจิตวิทยาโยฮันครอฟกูไปแล้วถ้าจำไม่ผิดไอ้เครื่องแดงๆนั่นมันมีอะไรนะจำได้ว่านางเคยบอกกูอยู่เหี้ยมันเป็นเครื่องปั่นไฟแล้วมึงเก่าเหรอเอาเพื่อนกูทำไมมันไปกิ้งอยู่ตรงนั้นวิ่งมาแล้วเพื่อนแหมไอ้เหี้ยวิ่งท่าหมาเลยป่วยไร วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมามาเดี๋ยวกูซ่อมให้มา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 อ๋อไอ้เหี้ยวิ่งหนีกูอีกกูงงไงเครื่องแดงนี่ ขอดูเครื่องแดงเนี่ยมีอะไรวะ อ๋อเออใช่มันมีจริงด้วยอ๋อได้น้ำหอมเฮ้ยผีอยู่ใกล้ๆไว้ไอ้เหี้ย ตายเอาเพื่อนกู บ่นเหี้ยอะไรแกคือสวยมากเหรอมึงไอ้ควายไปอะไรโง่สวยเหรอมึงอ่ะอ้าไอ้เหี้ย วิ่งไปแล้วเพื่อนไอ้เบอร์มึงอย่ามาเบอร์แถวนี้นะ วายเฮ้ยไปละ แหมแต๋วแตกเลยกูเฮ้ยมึงอย่ามาปี้แถวนี้ เอ้ยเอ้ยมึงอย่ามาเปรี้ยวมึงอย่ามาเปรี้ยวเชื่อใจมึงทำได้นะมึงออกจะเก่งเพื่อนกูล่าตาแดงเลยกูล่าเป็นบ้าไอ้เหี้ยพระจันทร์เต็มดวงไปไล่ทางนั้นว่ะ หมอตาย ทั้งแม่งไอ้เหี้ย เอ้าจะไปช่วยเออออกเออ ชนะแล้วเย้ เกมอะไรวะเนี่ยแต่หนุกครับหนุกครับเออหนุกใจเย็น นี่ได้สามอะไรก็ไม่รู้กูจำได้ว่าตอนนั้นกูเอาไปสุ่มเล่นอยู่นะมันอยู่ไหนวะ นี่ลูกพี่กูดิ แล้วกูจะได้กินเกลือมา ว้าวอะไรไม่รู้ โอเคไปอีกสักเกมเหมือนมีเสียงเพลงดังมาจากล็อบบี้เรากลับไปดูที่ล็อบบี้สิ ดูดันดีดูอะไรวะ ฮะ โอ้ยเหี้ยเสียงเพลงเหี้ยเลย คณะละครสัตว์อัลลาบูอะไรวะเราคณะละครสัตว์อะไรเหรอแม่สัตว์เต็มเลยอะแล้วก็คณะละครสัตว์จริงๆด้วยเอ้ยไม่ใช่ละอุ้ยสัตว์เหี้ยเนี่ยยีราฟผสมไก่ผสมเป็ดอะไอ้สัตว์ <laughs> ด้วยไรนี่แม่คณะละครสัตว์นี่มันโหดจริงๆเนี่ย เอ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 เป็นที่อะไรหัวไปเดี๋ยวมีตัวอื่นอีกไหมนี่เบื่อแล้วในตัวนี้นี่ นี่น้ำหอมกูเสียแล้วเขาบอกกูแล้วกูเล่นไปแล้วอะไรวะ <laughs> เชื่อใจกูเชื่อใจกูมาได้ไงวะ เออ เฮียเล่นไม่เป็นหรอ โรงพยาบาลพระหฤทัยอะไรอ่ะโรงพยาบาลมีพระกันลาว ว่ากูได้ตายคนแรกแน่เลยเอ้ยใครมันมาฟัดลมอยู่แถวนี้นี่ อ๋ออีกาอ้าวทนายกูโดนล่อไปแล้ว ทนายมึงฟ้องศาลแต่มันเลยมันตีตูดมึงงั้น อะไรนี่ คืออะไรอ่ะ เหี้ยทนายโดนจับ แป๊บนึงนะพี่แวมเหอซ่อมไฟแป๊บเอ้ยมึงเก๋าเหรอเก๋าเหรอเอ้ยมึงรีบๆดิโอ้ยเหี้ยทำไมน้ำหอมมันทำช้าอย่างวะเอ้ยกูรู้สึกได้นะนึกว่ามันช้านี่ เอาแล้วเครื่องจะระเบิดแล้วไอ้เหี้ย เครื่องเป็นอะไร กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยมิสแวมใจเย็นๆลงไปแล้วค่ะ โอ้ยเจ็บไข่เลย เอาเอ้ยแดดแมมมิสแวมกูโดนอีกแล้วกูทำอะไรได้มั่งตายแล้วบัดนั้น เอาเรียบร้อยแล้วบัดนั้นตายแล้ว ไม่รอดแล้ว โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห หายเลยครับตอนนั้นเอ เอาไอ้เหี้ย เอาเจะเริญละบันนั้น ดูความไวมือแสงผม ไม่ทันอยู่แล้วเลยเหี้ยเยี่ยมดันเหรอ โอ้ยเหี้ย ไม่ลองมารักกูไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมองอะไร ไป แล้วอะไรนี่ทำไมด้านหน้ามึงมีสีแดงนี่คือเสื้อมึงจะตบหน้าตัวเองนะเหี้ยอะไร ไอ้ ชิวๆอย่ามายุ่งกับกู โอ้ยขอบคุณครับ อ้าวญาติแมมโอ้กูตายเลยไอ้เหี้ย ห่วย ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่รับชมครับผม